ไปกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวแก๊งบาบูได้ก็เป็นแก๊งที่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนั่นเองนะครับซึ่งก็จะใช้ลักษณะของการขี่รถจักรยานยนต์ขายผ้าเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
พันตำรวจโทกฤติกรปานผลรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารมณฑลทหารบกที่ 36 และสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองทำการจับกุมนายอาซิซียาดาฟสัญชาติอินเดียหนึ่งในแก๊งบาบูซึ่งเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบขณะกำลังเก็บดอกเบี้ยลูกหนี้บริเวณร้านค้าขายของชำถนนบึงสีไฟอำเภอเมืองพิจิตรแก๊งดังกล่าวนั้นเข้าข่ายกลุ่มผู้มีอิทธิพลของคสช.จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นห้องพักเลขที่ 44/4 ถนนคลองคเชนอำเภอเมืองพิจิตรและพบของกลางหลายรายการทั้งสมุดโน้ตบัญชีลูกค้าเงินกู้เงินสดหนังสือเดินทางหมดอายุและรถจักรยานยนต์จึงทำการตรวจยึดและตั้งข้อหารวมทั้งจะสืบสวนจับกุมแก๊งที่เหลืออีกกว่า10คนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
สำหรับการจับกุมในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากมีผู้เสียหายได้ร้องทุกข์มายังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรจำนวนมากบอกว่าแก๊งบาบูออกอาละวาดในทุกพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรโดยที่อำเภอเมืองพิจิตรและอำเภอตะพานหินแก๊งนี้จะปล่อยเงินกู้นอกระบบให้กับชาวบ้านนะคะทำทีเป็นขี่รถจักรยานยนต์ไปขายผ้าเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่แต่หลังจากนั้นจะแอบลักลอบปล่อยเงินกู้รายวันโดยทำการหักดอกเบี้ยล่วงหน้าค่ะแล้วก็เป็นดอกเบี้ยมหาโหดด้วยนะคะ
นะครับ